สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์เราได้ของโทนสิทธิ์มานะครับ เป็นเครื่องรางของดีนะฮะตะปูสังฆวานรครับ เนื้อสำริดนะฮะไขขึ้นเขียวเลยนะครับ อันนี้ยาว4 นิ้วครับ ยาว4 นิ้วนะฮะ แล้วก็เพิ่งได้มาเมื่อสักพักเนี่ยครับได้มา 2-3 วันได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าไม่มีเวลาลงฮะลงซ้ำนะ เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งลงด้วยครับ ใครชอบสนใจทักได้นะครับสภาพสวยเลยท่านดูดิ เห็นไหมสวยไหมดูท่านดู เห็นไหมครับดูได้เลยนะนี่ สำหรับเอาไปทำมีดหรืออะไรก็ได้ถ้าใครมีฝีมือนะ โอเคขอสั้นๆครับเดี๋ยวมีภาพนิ่งลงนะ ความยาว4 นิ้วครับนี่ นะครับ ที่หลายคนต่างเสาะหานะฮะสภาพสวยๆอย่างนี้บอกได้เลยเดี๋ยวจะลงใน YouTube ด้วยครับ ท่านไหนสนใจท่านใน YouTube นะฮะขอให้เพิ่ม